เมนูง่ายๆ ที่รสชาติไม่ธรรมดา ข้าวมันไก่มะระ ในเมืองพิษณุโลก นอกจากเมนูข้าวแล้วที่นี่ก็ยังมีเมนูก๋วยเตี๋ยวเกาเหลา เมนูอย่างไก่ทอด หมูกรอบ หรือเมนูข้าวขาหมูก็มีครับทุกคน ซึ่งราคาเริ่มต้นที่ 40 บาท สำหรับคนที่ชอบทานน้ำจิ้มเยอะๆ ก็สามารถตักเองได้แบบบุฟเฟ่ต์เลยครับ พื้นที่ภายในร้านค่อนข้างกว้างขวาง มีพื้นที่ให้นั่งเยอะหลายโต๊ะครับ ซึ่งมื้อนี้ผมสั่งเป็นข้าวมันไก่ก็ได้มาแล้วครับทุกคน เห็นหน้าตาก็น่าทานมากครับ ถ้าสังเกตไก่ต้มจะเป็นชิ้นเป็นอัน ข้าวเป็นเม็ดดีสวยงาม ขาดไม่ได้ก็ต้องราดน้ำจิ้ม ซึ่งน้ำจิ้มก็จะออกโทนหวานๆ เผ็ดๆ เอาจริงสำหรับผมคือหอมมากแล้วก็อร่อยมากครับ และทีเด็ดที่นี่ก็มีน้ำซุปมะระครับ พอทานเข้าไปได้ความขมๆ ของมะระ ต้องบอกว่าร้านข้าวมันไก่ที่นี่นะ ผมมาทานบ่อยมาก ถือว่ายกให้เป็นข้าวมันไก่อันดับหนึ่งในใจเลยครับ สังเกตง่ายๆ ครับ แค่ผมทานคนเดียวมาทีไรก็สั่งสองจานตลอดเลยครับทุกคน ร้านจะมีเวลาเปิดเป็นรอบครับ 6 โมงเช้าถึงบ่าย 2 และอีกรอบหนึ่งก็คือ 4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มครับ อยากลองมาทานก็สามารถเซิร์ชลงใน Google Map ได้เลยครับ ข้าวมันไก่มะระ ใครเคยมาทานร้านนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง ลองคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆ หน่อยนะครับ